คุ้มกับขาดตัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ปุ้ยแล้วเลยให้นี่ ยาพา FC มาซ่อมเข่าให้ลูกสาวเรา
สาวเรากินน้ำกัน
มาสามเข่า หวาน มาสามเข่าหวานให้ป้าอ่อนบ่เห็นซ้ำลงไปให้พุ่นละ ทางเทิงแล้วแล้วลงไปใต้แล้ว ข้าวบานตรงที่มันไม่ออกเราก็มาถอนกล้าเอาไป ซ่อมเอานะ กล้าข้าวเจ้า กินข้าวอิ่มแล้วนะช่วงบ่ายก็จะ ลงดำนาคือเก่านะคะ กล้าอีก ประมาณ10 กว่ามัดนะคะ เสร็จแล้วภาษาก็จะได้มาถอนกล้า โอ้ยกล้าเขาอันนี้ก็กำลังคัก ข้าวเหนียวนะคะตัวนี้ ย่างไว้บ่ได้ ไม่ได้ใส่รองเท้า ตีนเปิมนะคะมัน น้ำมายาราบ ตามขนาดพนหกคือดงเนี่ย ขนาดลุงเสือตัดไปรอบแล้วโอ้ ขี้ดินขนาเจ้าลุลงแล้วนี่ เหยียบไปเหยียบมาก็สิพังลงคือว่า ลุงเสือหาบกล้า เพราะว่ามันเหลือไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเราดำ ตั้งแต่ เมื่อวานช่วง บ่ายนะคะค่ำเนาะช่วงค่ำๆนะคะ แถวนี้ก็ดำเสร็จแล้ว ปีที่แล้วไม่ได้ดำเนาะตรงนี้ หวานกล้านะคะพอดี ก็เลยไม่ได้ดำนะคะ ปล่อยไปเลยนะคะปีที่แล้วเนาะสองไห่นี่บ่ได้ดำนาใสนะปีนี้ดำหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ลุงเสือปาดกล้าเนาะหาบลงมานะคะ ที่ดำเหลือนะคะ FC นะ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ เห็นแต่กระตามหมากหญ้านะคะ ตั้งอยู่เทิงคันเทนา ถุงพายกระตาหาเห็ดพร้อมนะ สามเขาแล้วก็สิไปเลาะหาเห็ดละบาทเนี่ย เมื่อกี้ก็ยังซ่อมอยู่ตรงนี้นะคะ บาดนี้ภาษาลงมายาลงไปทางใต้แล้ว ดำนากันต่อนะคะ FC นะคะ ช่วงบ่าย ฟ้าบึมบึมหายไปแล้ว ตอนพักเที่ยงนะคะ ทั้งฟ้าร้องนะคะ มืดไปหมดนะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ บรรยากาศที่นานะคะ FC ตอนนี้ก็มีลมนะคะ แล้วก็ฝนโปรยนะคะ ป้าสาก็มาถึงนาแล้วนะคะ เตรียมตัวลงไปดำนานะคะ ก่อนกินข้าวเช้านะคะ ลุงเสือก็คราดนาเสร็จแล้วเนาะ ก็ซ่อมคันนานะคะ ซ่อมคันนา เก็บหญ้า เก็บอีหยังนะคะ ลุงเสือ ว้าย ลมหนาวนะคะ คือหนาวเนาะ บาดนี้เนาะ ลมหนาวนะ ฝนก็โปรยนะคะ โอ้ น่ากลัวจะไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปนะคะ โทษนะ เสียงลมนะ ฝนตก ฝนตก โอ้ อย่าเอากล้องไปไว้แล้ว ฝนตกแล้วนะคะ ลุงเสือก็จะคราดอีกนะคะ คราดไว้และไฮ่หนึ่งนะคะ ทั้งฝนทั้งลมบาดทีนี้